สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคน ทำกินเองไม่ต้องซื้อนะคะ เมนูวันนี้นะคะ อยากกินของหวานบ้างค่ะทุกคน เมนูเด็กๆเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน เมนูวันนี้ก็คือหวานเย็นปีโป้นั่นเองค่ะ ค่ะ เราไปลุยกันเลย ไปดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้นมโยเกิร์ตพร้อมดื่มรสสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ แล้วก็นี่เป็นไงคะปีโป้ค่ะ แล้วก็มีถุงนะคะ แล้วก็ยางรัดแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำหวานนะคะ เราจะใช้ความหวานจากปีโป้นั่นเองค่ะ แกะปีโป้ออกนะคะ วันนี้ปีโป้ที่เราใช้ทั้งหมดก็ถุงหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็เอานมดัชมิลสตรอเบอรี่นะคะ เทลงไปเลย เทไปเลยนะคะ วันนี้ใช้สองขวดใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน ทำกินเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูปีโป้กัน นี่หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ หรือใครจะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ใจชอบเลยค่ะ แล้วก็นมนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ถุงกันเลย นี่ถุงที่เราใส่ไว้แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาค่ะ มาดูวิธีการใส่ถุงกัน ทำง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่มีแป้นพิมพ์ หรือไม่มีบล็อกที่จะทำก็ใช้ถุงนี้แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ในถุงแล้วก็ใส่ปีโป้ลงไปเลยค่ะ ใช้คละสีนะคะ สีสันจะได้สวยค่ะ นี่เมื่อเรียบร้อยก็รวบเลยค่ะ ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็รวบมุมตรงนี้นะคะ ดันเข้าไปแล้วก็ผูกเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ยางผูกเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ จะเป็นสามเหลี่ยมกรวย เราก็ใส่จนหมดนี่เลยนะคะทุกคน ถุงสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปีโป้ที่เหลืออยู่ก็ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ อาจจะไม่เท่ากันก็ให้ดูวิธีการมัดอีกรอบนึงนะคะ ช้าๆรวบปลาย เข้าไปเลย แล้วก็ผูกเลยค่ะ ง่ายๆ จับเป็นมุมสามเหลี่ยม แล้วก็ผูกเลยค่ะ ต้องมัดให้แน่นนะคะทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นยังไงคะ สีสวยชมพูอ่อนน่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากให้สวยงามกว่านี้นะคะ ปลายถุงที่ยาวๆแบบนี้จะตัดให้สั้นลงก็ได้นะคะ วันนี้ถุงที่เรามีอยู่จะใหญ่เกินไปค่ะ สภาพปลายถุงที่เหลือก็จะเยอะแบบนี้ละค่ะทุกคน นำไปแช่ในช่องฟิตได้เลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสองคืนนะคะ หรือหนึ่งคืนสำหรับตู้เย็นที่มีคุณภาพฟิตแข็งได้ไว เมื่อออกมาสภาพก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ สีสันสวยน่ากินมากๆเลยนะคะ เด็กๆชอบทานผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ ลองไปทำกินกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอไปกินก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ